ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ พบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ฟังสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ ใครที่ประกอบอาชีพอิสระรีบสมัครนะคะ ก่อนจะหมดเขตอดรับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ เรามาเกาะติดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบใหม่กันนะคะ หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมโอนเงินรอบสองไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ประกอบอาชีพอิสระ เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ศิลปินกลางคืน นักร้อง นักดนตรี ศิลปิน โดยนะคะได้โอนเป็นรอบที่สอง ส่วนรอบแรกนั้นนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินเยียวยาไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ โดยล่าสุดค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระ คนทำงานกลางคืนในกิจการสถานบันเทิงคลับผับบาร์คาราโอเกะที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐว่าล่าสุดนะคะได้รับรายงานผลการโอนเงินจากสำนักงานประกันสังคมเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกห้า ว่า ขณะนี้นะคะได้โอนเงินให้ผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ รวมแล้วทั้งสิ้นกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ราย ในจำนวนนี้นะคะยังพบปัญหากลุ่มตกหล่นโอนไม่สำเร็จจากสาเหตุต่างๆอีก สองพัน กว่าราย ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากปัญหายังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน รองลงมานะคะบัญชีถูกปิดไปและบางคนก็ไม่มีบัญชีค่ะทำให้ผู้ประกันตนยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาดังกล่าว จึงขอย้ำให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาให้เร่งตรวจสอบบัญชีธนาคารว่าได้ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไว้หรือไม่นะคะ หากยังให้เร่งดำเนินการโดยด่วนเพื่อให้ได้รับสิทธิ์เยียวยาอย่างครบถ้วนและทั่วถึงด้วยค่ะ สำหรับกลุ่มอาชีพอิสระและคนกลางคืนที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ นะคะ ให้รีบยื่นสมัครเป็นผู้ประกันตนภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอส นะคะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกันตนม สามสิบสาม สามสิบเก้า และม สี่สิบ มีสัญชาติไทยนะคะ ทำงานในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ผู้รับสิทธิ์ต้องได้รับการรับรองว่าถนัดว่าทำงานในสถานบันเทิงนั้นจริงจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มบันเทิงที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ นะคะ ให้รีบสมัครพร้อมชำระเงินสมทบให้ทันภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า และให้ทางสมาคมดังกล่าวรับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า เพื่อขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ หากใครได้รับเงินแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วย ส่วนใครที่ยังเป็นกลุ่มตกหล่นหรือยังไม่ได้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ